จะได้เดี๋ยวเสาร์
เพราะว่าคนขโมยโทรศัพท์ใครวะ ขโมยโทรศัพท์ใครวะ
ว่า
แขนไปโดนอะไรมา แขนไปโดนอะไรมา
ฮะ
แขนไปโดนอะไรมา
ไหน ขอบสระ
โดนเด็กแกล้งเป็นไงบ้าง โดนเด็กแกล้งเป็นไงบ้าง
น้องคนนั้นน่ะ
ที่สระเอาน้ำสาดนะคะ
ที่พี่ไปเล่นยิงปืนฉีดน้ำกันมา
ที่ปากันลูกโป่งน้ำใส่ลูกโป่ง ไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้
ถ่ายซีรีส์เมื่อไหร่ ถ่ายซีรีส์เมื่อไหร่
อะไรนะ
ถ่ายซีรีส์เมื่อไหร่
ยังไม่ทราบครับ
ซ้อมคอนเมื่อไหร่
คิดอะไร
ให้พลอยจะเล่นละครอีกแล้ว
เล่นอีกแล้ว
ช่วยรุ่นน้องช่วยรุ่นน้อง เป็นรุ่นพี่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตั้งใจแสดงนะครับพูดเหมือนเดิม ทำออกมา ก็จะเข้าใจ รู้ว่ามากน้อยขนาดไหน
ขอคิดก่อนขอคิดก่อน พี่ค่ะขอคิดหน่อย
มีเสียงแล้วเนี่ย
ระวังรถ
สามรอบแล้ว
ครับ ตั้งใจทำงาน
วายพี่ปุ้มเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ว่ะของเอ๋ย
ถ่ายรูปเข้ามาครับ
แต่ก็
ไอ้พลอยมาทันเยี่ยม
ถ่ายเปล่า
ไม่
นี่หรอก
ถ่ายรูปเข้ามา หลังเข้า
โอเค ถ่ายแล้ว
หน้าตายไหมอ่ะ
ครับ
ฮัลโหลพี่ชา service อยู่ ชั้นสี่ใช่เร็วๆยังเร็วๆ
เอ้ยพาอยู่ก็อยู่ข้างล่าง พี่ชาวันอังคารไปก็ตกใจ
ไปไหนฮะ
พรุ่งนี้ไงอัดรายการ
ก็เพิ่งบอกอยู่ตะกี้ออกมาไม่ทัน
RCA
บอกสิ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินก็ไม่ต้องตามแล้ว
อ้าว
จริงเปล่าจริงเปล่า
ใจร้ายอ่ะ
ทดแทนส่วนที่หายไปดิ
ไม่ตามก็ได้ไม่ให้ตามก็ไม่ตามก็ได้
แม่ ร้องไห้แป๊บ
อะไรนะ
กี่โมงอ่ะไปกี่โมงโทรมากี่โมง
ก็น้องไม่ให้ตาม
ที่ไหนวันไหน
ฮะ
วันไหน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ทำอะไร
จะรีบไปให้ทัน จะไปส่ง
ส่งใครนะ
ไม่ไปแล้วใครเอาสิทธิ์มั่ง
พี่อาร์ตไปตั้งแต่
เที่ยงพี่อาร์ตขยับมานี้ได้ไหมแสงมันไม่มี
ไหน จะไปทำไม
เปล่าไม่ได้ไปไหนพวกนี้มันโกหก
เอาสิทธิ์มั่งไหม
มันบอกให้หนูไปเที่ยง
ไม่ใช่นกนะครับผม อะไรก็แข่งได้เขาบอกว่าแข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ ขอให้เป็นคนที่มีบุญบุญวาสนา ทุกเรื่องไม่ใช่เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่อง
เนี่ย
ถ่ายรูปเข้ามา
เดี๋ยวรอก่อนเขากำลังวิ่งมา
ใครอ่ะ ใครหรอ
ด่า
ได้แต่ว่าส้มบอกว่ามันเบลอ ไปสิเนี่ยช่วงนี้ยังว่างก็เข้า
แค่ชา
ระวังรถครับ
ขอโทษพี่เต้
รถ
ไม่ไปแล้วไม่จะตาม ไม่เจอกันเลยเจอกันนู่นวันเกิด
พี่ชาวันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
Angry Bird บุปผาอาริกาโตะ
อันนี้ก็เลย
ได้
เบิร์ด
หลังเข้าครับ
น้องไปไหม น้องไปไหม
ถ่ายอะไรนะ
เอเวนเจอร์เปล่าวะ ไอที่เป็นนี่นั่นน่ะ
นั่นมัน Civil War นั่นมันกัปตันอเมริกา
ไออันล่าสุดสิ
กัปตันอเมริกาไง
นี่คืออะไร
อเวนเจอร์มันอีกปีนึง
เออ โอ้ยเรา
อันนี้ค่ะอาจารย์คะขอภาพหนึ่งหนึ่งสอง
มันมืด
มันมืด
กินแล้วครับ
เสื้อกระจายเองปะเนี่ย
เสื้อเองเสื้อเองตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ปีแรก
ไม่ตาม
ระวังรถนะ
วิ่งตอนนี้มันร้อน
อะไรนะ
วิ่งตอนนี้มันร้อน
วิ่งในห้องแอร์
วิ่งด้วยกันง่ายมันร้อน
มีเงาตึก
มีเงาตึก
มันมี
มีเงาตึก
อะไรนะ
แต่มันเปลี่ยวมากเลยนะน้อง
ไปสิ
เราไปนี่ไงแบบนี้ค่ะพี่การตอบลงยังอ่ะไม่กลัวคนมาปล้นเหรอมันเกี่ยว ให้เราไปเป็นขั้นตอน
ถิ่นเรา
วิ่งมากในห้องโถงนะกระชา
ตลาดน้ำสำเพ็ง
ขาแว้นเหรอ
ขาใหญ่
เดี๋ยวจ้าง
วิ่งมากน่องโป่งนะ
น้ำหนักลดยัง
โป่งนี่
น้ำหนักเราไม่ได้ขึ้นน้ำหนักเราอยู่
ข้อเท้าจะเล็กลง
วิ่งอย่างเดียวไม่ปั่นจักรยาน
อุ้ย
อาชาวันนี้ออกอะไรอ่ะ
ไม่ถูกแล้วแหละมันไปรอบเดียวแหละ
เป็นคนโคราชกินเป็นปะ
ก็เคยกินนะ ก็ดีนะ
ก็เป็นคนโคราชเหมือนกัน อร่อย
มันไม่ลืมไปว่าข้างบนลอตเตอรี่
ไข่มดไอ้สีเขียว
4 โมงค่อยกลับ
อร่อย เขียว เขียว
4 โมงค่อยกลับ
ไม่สี่ไปแล้ว
สีขาวๆ
กินหนักร้อนมันร้อน มันร้อน
ของพี่ เอาหัวใจหน่อย
กลัวพี่กระชาร้อนไง
อะไรอ่ะ
กลัวพี่กระชาร้อน
ไม่รู้ไม่บอก
อะไรนะ
เราอยากฟังแล้วเราอยาก
ไม่บอก
ไม่รู้ยังไม่รู้สถานที่
โอ้ย ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ชื่อเพลงไม่บอกแน่เลย ไม่บอกเธอ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
อ้าวพรุ่งนี้ไปถึงกี่โมงบอกกันสิ
โอ้ 3-4 รอบแล้วค่ะ
อยู่
ไม่พี่ก็บอกว่าไม่รู้ไม่ต้องไปไม่ต้องตาม
วาย
โอ้
ไม่หน่วยตัดพ้อเหรอเนี่ย
เลยตัดพ้อ
ย้ายเราสิไปเลย ไม่มันไม่ได้20 คนนะสิ ไม่ได้20 คนนะสิ แต่จะไป
อาจจะได้เข้าก็ได้
เขามันเข้าได้อยู่แล้วแหละ
ร้อนยัง 40-50 คนอ่ะ แต่เขามี
อ๋อมันมีนักศึกษาอีกพี่จ้าขอรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยสิ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ประชาเห็นคนนั้นยังเหมือนเธอเลย
อะไร พี่อาชอบพูดอะไรลอยๆนะ หนูยังไม่รู้เรื่องเลย
คนนั้นไงในทวิตไง
คนไหนอะพี่
ที่เขานั่นน่ะเสื้อแดงอ่ะโคตรเหมือนประชาเลย
พี่อาเสื้อแดง
อะไรนะครับ
หนักมากอ่ะ
อะไรนะ
อาร์ตไออาร์ต
ว่างก็วิ่งวิ่งสลับ
ชั่วโมงนึง
ไม่ได้วิ่งมาก ไม่ได้วิ่ง
ต้องการบริการ เดี๋ยวจะไป
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่ากินข้าวตลาดสำเพ็งอ่ะเราจะไม่เศร้า
สักวันเดี๋ยวบังเอิญเจอเราไงเราจะไปลดความอ้วนที่นั่น วิ่งวิ่ง ใช่เราถึง4 โมงแน่
โอเคครับ
ไม่
โอ้โห พี่เต้นี่เนาะ
บอกเลยบอกเลย เอ๊ะถาม
พี่เต้ถาม พี่เต้
พี่ชา ดูวันหมดอายุด้วยนะ
พี่เต้ถ่ายหน้า เร็วเร็ว
อยากได้
แป๊บนึง ขอรูปหน่อยพี่ถาม
ไม่ได้ ไม่ได้
จริงๆด้วย
หาอยู่
เกลียด
เลยแขน
ถามเราบ้าง
อันนี้มันติดมากับ
สงกรานต์เที่ยวเป็นไงอะไรเงี้ย
ก็เป็นของ
อาชาวิ่งทุกวันปะ
แต่เนี่ยไม่มี เราพยายามหา
เราอุตส่าห์บินจากอุดรมา
บอกอยากได้มาก เรื่องเขาเอียง
อะไรนะ รีบหมายถึงตอนเลิกเหรอ วัน เราเช้ามาก
ก็หนึ่ง
เอางานที่คุณรู้สิสถานที่วันพุธน่ะ โอ้จริงด้วย
เขาไม่ให้ตามเลยรายการเนี้ย
ตาม เขายังไม่ห้ามเลย
เราไม่ลงตารางแต่วันนั้นเอาแล้วแต่พวกเธอเธอจะถามเราเลยเราไม่รู้อะไรเขาไม่บอกอะไรเรา
ถ้าเขาห้ามเขาจะ
แต่ถ้ารู้ก็ตามได้
ตามได้ไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรอถ้าเขาไม่ห้ามก็ตาม
ถ้าเรารู้สถานที่อ่ะ
ไม่ทราบ
เธียเตอร์เนี่ย
แต่วันพุธเราเช้าเรา
อ๋อเหรอ
อ๋อพรุ่งนี้ถาม
ใครพิธีกร
ตี 5
อ๋อ
ของกูไง
มันนอกสถาน
อาจจะเป็นที่เกี่ยวกับ อาจจะเป็นที่เกี่ยวกับ
ร้อนอ่ะ
เราไปละ ได้แล้ว
ไปเร็วจัง เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แปะมือแปะมือ
เสาร์อาทิตย์นี้เราไม่ได้เจอกันนะพี่ถาม
ไม่เจอตั้งนานกระชางต้องมีแปะมือ
เลอะมากเลย เปื้อน
ฉันไม่ค่อยยิ้มเลยอะไม่ค่อยยิ้มเลย
หน้าเราใช่หรอ
ถ่ายให้ติดกระโปรงรถติดอยากเป็นเลย ปกติเคยเห็นแต่ขาว
เหมือนจะไม่รอดละ
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนอะพี่ไม่มีงานเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหน
อะไรนะ
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหน ไม่มีงาน เฮ้ยมีอะไรมีอะไร
อืม
มีแน่เลย พี่ฟังมีแน่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตลอดตลอดงานอะไรวะ
ค่ะ
มีแน่เลยอ่ะ
มีอยู่แล้วล่ะ
ไปทางไหนวะ